ตรงนี้ปากทางนะครับ ตรงท่าเรือเทเวศร์นะครับ ท่าเรือของกรมเจ้าท่าตรงเทเวศร์ วัดเทวราชกุญชรนะครับ เนี่ยเราจะเห็นปากแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนี้นะครับ ด้านทิศเหนือที่น้ำไหลตรงมาจากอยุธยานะครับ แม่น้ำไหลมาจากทางอยุธยา นนทบุรี เรียกทางเหนือน้ำครับ นี่ครับ ปากทางคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสำนัก สำนักงานการระบายน้ำกรุงเทพมหานครครับจะมีประตูกั้น อันนี้เจอคือวัดเทวราชกุญชรนะครับ ฝั่งนี้นะครับ วัดเทวราชกุญชร อันนี้ถนนท่าเรือ ที่จะมาท่าเรือตรงเทเวศร์ สามารถมาเลี้ยงอาหารปลาได้ เอาขนมปังโรยไปเยอะครับ อันนี้ปลาเป็นเขาไม่ไม่ได้กั้นไว้นะครับ มันเป็นปลาของ ตรงท่าน้ำอ่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหม เลยเลยเห็นข้างหน้าคือสะพานพระรามแปดนะ ปลาธรรมชาตินะครับ เรามาดูที่ท่าน้ำ เทเวศร์นะครับ ตรงนี้เป็น ท่าเรือเทเวศร์นะครับ เรามาดูบรรยากาศ นี่เป็นท่าเรือ ตรงนี้ปล่อยเลี้ยงปลาได้ครับ มีคนมาเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาเลี้ยงนก นกก็เยอะนะครับ เนี่ยเท เทเวศร์นะครับ ท่าเรือเทเวศร์ นกเยอะเลยครับ ทั้งนกทั้งปลา บรรยากาศ สวยๆนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เห็นนกก็จะมาพึ่งแดดกันนะเห็นนอนพึ่งแดดกันกลางกลางปีกสยายพิง พึ่งแดดพึ่งแดดกันครับเนี่ยฮะ นะ เขาไม่ได้เป็นไรนะเขาพึ่งแดด นอนพึ่งแดดกัน เชื่องฮะ บรรยากาศสวยๆ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงปากคลองผดุงกรุงเกษมเทเวศร์นะครับโน่นนะที่เราเห็นทางด้านหน้านู้นก็คือ สะพานซังฮีนะครับ ดูทัศนียภาพสวยๆครับ แม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งนู้นก็จะเป็น บางยี่ขันนะครับ ข้ามเรือไปฝั่งนู้นจะเป็นบางยี่ขัน เขตนะเขตบางบางยี่ขันบางพลัดฝั่งนู้นอ่ะ อันนี้ก็จะไปเนี่ยฝั่งซ้ายมือนี้ที่เราเห็นนี่ครับ นี่ครับ สะพานพระรามแปดครับ สวยนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ตอน เที่ยงวันเลยครับ สะพานพระรามแปด เชื่อมต่อระหว่างเขตพระนครกับเขตบางพลัดนะครับในฝั่งขวาก็เขตบางพลัดฝั่งซ้ายก็จะเป็นเขตพระนครผ่านแบ็งชาติ ผ่าน แยกบางขุนพรหมไปนะครับมองทะลุลอดใต้สะพานพระรามแปดไปโน่นก็จะเป็น สะพาน สมเด็จพระปิ่นเกล้า ที่รถวิ่งด้านหน้านะครับ สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับ ทัศนียภาพสวยๆ ของแม่น้ำเจ้าพระยา นี่เรือโดยสารครับเรือโดยสาร เรือด่วนเจ้าพระยา นี่ล่องมาจากทางสะพานซังฮีทางด้านโน้นทาง จากนนทบุรีมา ซึ่งสะพานซังฮีก็คือ สะพานกรุงธนนะครับสะพานเดียวกันนะ สะพานกรุงธนก็เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างถนนราชวิถีในเขตดุสิตแขวงวชิระพยาบาลนะครับกับเขตบางพลัดในฝั่งธนนะครับ แขวงระหว่างแขวงบางพลัดกับแขวงบางยี่ขัน ในเขตบางพลัดนะครับ คือสะพานเดียวกันซังฮีและกรุงธนนะครับ ซึ่งการคมนาคม ในกรุงเทพมหานครปัจจุบันก็มีหลายเส้นทางให้ ได้ใช้กันนะครับ ทั้งทางน้ำทางบก รถไฟฟ้าซึ่งรถไฟฟ้าก็มีทั้งรถไฟลอยฟ้าทั้งบนดิน ใต้ดิน ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาก็มีนะครับ ซึ่งเรือนะที่ไปนู้นก็จะไปต่อไปก็ท่าพระอาทิตย์ ต่อไปที่ท่า สะพานพระปิ่นเกล้าออกมุ่งตรงไปทางสะพานพุทธ ซึ่งสะพานพระรามแปดที่เราเห็นนะครับ ในฝั่งขวามือนะครับ ก็จะไปลงที่ แขวง บางพลัดนะครับเขตบางพลัดแขวงบางพลัดและแขวงบางยี่บางยี่ขันนะครับในฝั่งขวานะครับเชื่อมต่อไปทางบางกอกน้อย ถ้าในฝั่งซ้ายก็จะเป็น ลงไปที่สะพานสะพานพระรามแปดจะลงไปที่สี่แยก ถนนลาดดำเนินนะครับ มุ่งตรงไปออกวรจักรเลี้ยวขวาก็สนามหลวงเลี้ยวซ้ายไปก็ลานพระรูปทรงม้า นี่บริเวณหน้าท่าเรือนะครับก็จะมี การจำหน่าย สัตว์น้ำให้ปล่อยนะครับก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับก็ปล่อยที่ท่าน้ำนี้ก็ได้ครับ เขาจะมี บริการไม่เกี่ยวกับทางวัดนะครับ ตรงท่าเรือเขามีจำหน่าย ตามความเชื่อของ ของแต่ละบุคคลไม่ว่ากัน จะตามจำนวนวันตามอะไรของเขาก็จะมีบอก ซึ่งก็ ขอขอบพระคุณมากนะครับถ้าที่ติดตามกันมานะครับ ซึ่งต่อไปจะมี คลิป สะพาน ต่างๆในคลองผดุงกรุงเกษมตอนที่สองนะครับ แล้วเราจะนำเสนอให้ตอนนี้จะยังทำไม่เสร็จนะครับ อันนี้ก็จะมีคำอธิษฐานให้ดูกันครับ ก็เนี่ยปล่อยตรงท่าน้ำนี้ก็ได้หรือว่าท่าน้ำตรงที่มีปลาเลี้ยงก็ได้ครับ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลไม่ว่ากันครับ การปล่อยนกปล่อยปลา เป็นการสะเดาะเคราะห์อย่างหนึ่งของคนไทย ก็ขอขอบพระคุณนะครับชมกันมาจนถึงช่วงสุดท้าย สวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ